เจออีกแล้วครับทุกคน อยู่ตรงต้นมะขามครับ หลังที่4ครับ โอ้พี่น้อง ครับ เจอแล้วครับอยู่นั่น นี่น้อง อยู่ใต้ภูมิเงยหน้าขึ้นไปตรงมุงนะครับผม นี่ หลังที่3แล้วครับ โอ้ยไหลไหลไหล สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้พรานแอ๊ดพามาหาตีผึ้งตีมิ้มคือเก่าครับ เจอรังแรกแล้วครับผมนี่ครับ รังใหญ่แล้วครับผม ชุบนก็ไผ่ครับยิงไผ่ครับผมนี่ ต้นเดียวเลยพี่น้อง มันขึ้นมาต้นเดียวเลย <laughs> นี่ครับมันอยู่ ก็ปลายกิ่งนะครับ แข็งแรงอยู่ครับกอไผ่ก้อนนี่ คือว่าสุดยอดเลย รังสวยครับผมเดี๋ยวมาตัดกันเลยครับ ตัดกิ่งนะครับ นี่พี่น้องโอ้หัวน้ำหวานไหมครับ ปัดโถพี่น้อง ปาดหัวน้ำหวานไหม ปื๊ดตัว ปาด โอ้น้ำหวานใหญ่เลยครับพิตาครับผมไม่ ไปเจอกันข้างล่างครับ ลงยากมากทุกคน ไอ้ นี่ครับกิ่งที่ผมขึ้นมาครับพี่น้อง ดู ทับประตูกันครับ โอ้หัวน้ำหวานถูกจริงไหม โอ้ยไปแล้วทุกคนหัวน้ำหวานผม อุ้ย กิ่งขาดครับ โอ้ย หลังขาดครับทน โอ้หัวน้ำหวาน ยุบ โอ้ นี่ทุกคน เห็นไหมครับ มาทำอยู่กิ่งนี่ต้นนี่ต้นเดียวเลยครับก็ไผ่นี่ นี่ <laughs> โอ้ ดีป่ะครับมันแข็งครับนี่ครับผม น้ำสวยเลยครับผม ไปพี่น้อง ไปหารังต่อไปกันครับ เจอแล้วครับหยุดนั่น นี่น้อง อยู่ใต้พุ่มเลย เดี๋ยวตีเลยครับ ครับพี่น้องเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วครับ หัวน้ำกำลังดีอยู่ครับ รังมันทำยากครับมันทำไปยากครับเนี่ย ก็เลย ถึงรังไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ รังนี้ครับเกือบล่างแล้วทุกคน โอ้ย ครับ น้ำยังพอได้หวานอยู่ครับ ไปครับผม รังที่สองครับ เดินรอบมาจากนู่นครับ ตะกี้เห็นล่างๆอยู่ต้นขนุนครับแล้วก็มาได้รังนึงอยู่ตรงนั้นครับ ผมก็เลยลัดขึ้นมานี่ มาโผล่ขึ้นมานี่ครับเงยหน้าขึ้นไปตรงมุ้งนะครับผม นี่ รังที่สามแล้วครับ โอ้ยไหลไหลไหล ขอฟังมันชันครับ พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ ยายาอาจจะมีหลายรังอยู่ครับนี่ เดี๋ยวดมควันตีกันเลยครับ รังสวยเลยครับพี่น้องลงมาแล้วครับ โอ้ แต่หัวหน้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ แต่ว่ารังนี่ใช้ได้เลยครับ ไป รังที่3แล้วครับ อีกแล้วครับทุกคน อยู่ตรงต้นมะขามครับ รังที่4ครับ โอ้พี่น้อง ครับ คลิปนี้สงสัยจะได้พากเอาแล้วครับ <laughs> มีคนเขาเปิดเพลงอยู่ฝั่งนู้นครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นตีกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ว้าว นี่หัวหน้าปิดตาดีจริงๆครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปครับผม โอ้โห ได้3ลังครับในฮุบนี่ ฮุบนี่มีอยู่4ลังครับแต่ว่าล่างไปลังนึงครับผม รวมเป็น4ลังครับกับลังอยู่บ้าน ยายบอกครับผมว่ามีผึ้งอยู่2ลังครับในนี่แต่ล่างไปลังนึงครับแต่ลังนึงอยู่ตรงนู้นแหละ ผมก็เลย ลองเดินหาดูครับแต่มาเจออีก2ลังครับก็นี่ เจออีก2ลังอยู่ตรงต้นสะเดานู้นครับแล้วก็มาเจออยู่ต้นมะขามตรงนี้ครับ ฮุบน้อยๆครับผม มีอยู่4ลังครับ